โอ้นี่ครับ เป็นรางรถไฟเก่าสมัยรห้านี่ นี่นี่นี่ยังมีเหลืออยู่เลยครับนี่ เออทำไม เสียดายมากเลยประเทศไทยไม่ยอม เก็บรางรถไฟเอาไว้อะ เมืองที่แบบมี รางรถไฟแบบมีแบบรถไฟแบบรถไฟฟ้าเอ๊ะจะบอกว่าอะไรรถรถไฟแบบเป็นรางอย่างเงี้ยอยู่ในเมืองผมว่าน่ารักดีนะ
Times I need to know. Was it right to let you go? We were young and there were new horizons we could choose.
สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
Is it that my first love?
อ่านี่ครับรถราง วนรอบเลยใช่ไหมพี่
ไปกลับเฉย
ไปกลับเฉยๆอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ครับ
We
เอาละครับ ผมจะพาไปท่องเที่ยวเอเชียทีคครับ
We were gonna reach for the stars, but we never got that far. In a Marie, it was forever. When I said I give you my heart, now I wonder where you are. Summer's here again and I begin to feel a change. Nothing ever stays the same, no. I think about the simple things I've lost along the way. I guess it's just another day. Is it that my first love won't fade? The thought of your name, dreams that we made. Anna Marie, do you remember? We were gonna reach for the stars.
โอ้โห แม่
โอ้เร็วมากเลยพี่
วนรอบเลยนะครับก็มีบริการเป็นแบบว่ารถรถรางนะครับพี่ ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีรางนะครับเป็นล้อนะครับ ก็จะวนรอบเอเชียทีคแล้วก็ให้ทุกคนได้ ชมนะครับว่าบรรยากาศในนี้เป็นยังไงบ้างเคยอยากลงที่ไหนอยากลงย่านไหนก็ลงตรงนั้นนะครับ สนุกไหมครับ โอ้โหเห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสครับ นี่มาถึงริมน้ำพอดีเดี๋ยวผมไปริมน้ำดีกว่า เดินทะลุมานะครับย่านโรงงานย่านกลางเมืองแล้วก็มาตอนนี้ ข้างหลังนี่คือเป็นย่านริมน้ำนะครับที่ ผมชอบมากที่สุดเลยตรงนี้แบบ ผมฝันนะครับฝันว่าวันหนึ่งเนี่ย กรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยเนี่ย จะมี ถนนหรือว่ามี ที่ทางให้คนเมืองนะครับมาเดินริมน้ำอย่างนี้ครับ แล้วฝันก็เป็นจริงนะครับ ผมคิดว่าคนไทยต้องมีความสุขครับเพราะว่าเขาเห็นไหมครับเขามาเดินริมน้ำกันแล้วเขาก็มาเดินพักผ่อนหย่อนใจกันเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกอีกที่หนึ่งที่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับย่านริมน้ำตรงเอเชียทีคครับ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับร้อยกว่าปีแล้ว ผมอยากให้ดูสถาปัตยกรรมเมื่อร้อยกว่าปีก่อนสมัยรห้านะครับ ก็จะมี ลวดลายของไม้นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นประตูแบบเนี้ย จริงๆอยากขึ้นไปดูข้างในนะครับแล้วก็จะมีพวกลายฉลุลายอะไรต่างๆที่ ที่บ่งบอกได้ถึงความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้ ที่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นท่าเรือเก่านะครับก็ มันจะมี เครนที่ เหมือนกับว่า ขน วางข้าวสารแล้วก็เอาขึ้นเรืออะไรเงี้ยเนี่ยตรงนี้มันจะมี ก็เอาไว้แบบว่าขนส่งสินค้าครับส่วนใหญ่ท่าเรือก็จะมีท่าเรือเก่าๆนะครับก็จะมีแบบนี้ฮะ และนี่คือแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพแหล่งใหม่นะครับซึ่ง ผมไปเดินทั่วหมดละ ก็ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคน จำนวนไม่น้อยนะครับ มาที่นี่แล้วก็ชอบนะครับโอ้โหมีทุกๆอย่าง อย่าลืมนะครับมาที่เจริญกรุงนะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามาจากทางด่วนก็ลงถนนจันทร์ก็เลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งมาสักแป๊บหนึ่งก็เอเชียทีคใหญ่มากอยู่ตรงขวามือ นะครับก็มีให้ทุกๆอย่างให้เลือกสรรนะครับ ทั้งอาหารทั้ง โรงละครทั้งเสื้อผ้า แล้วก็นี่ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้หายากมากๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
If there was nothing that I could say, turned your back and you just walked away. Leaves me numb inside, I think of you. Together is all I knew. We moved too fast, but I had no sign.